ครับสวัสดีครับ วันนี้จะคือมาดูเหรียญ รุ่นสร้างกุฏิหลวงปู่ผาดนะครับ แห่งวัดบ้านกรวดนะครับ เหรียญนี้จะตอกผอสองผอนะครับ ผอซ้ายผอขวาครับ เหรียญนี้สวยมากครับ อันนี้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมี วิธีดู จุดจ่ายตังค์ครับผม อยู่ตรงใต้ห่วงเชื่อมครับ ตรงนี้ครับจะมีรอยเหมือนเล็บจิกนะครับ แล้วก็ ดูขอบนะครับ จะมีรอย ครับ ทั้งสองข้างครับ ขอบเหรียญ ครับอีกเหรียญหนึ่งครับผมก็เหมือนกันนะผม เหรียญนี้ไม่ตอกผอนะครับ รุ่นสร้างกุฏิครับเห็นไหมครับตรงห่วงเชื่อมก็มีรอยเหมือนเล็บจิกนะครับ ตรงนี้ครับ ดูขอบเหรียญครับ รอยตัดขอบเหรียญนะครับผม นี่ครับ กล้องไม่ชัดเท่าไหร่ครับ นี่ครับ